สวัสดีท่านผู้ติดตามและท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ จะมาขอเล่าถึงพญานาค ที่คุ้มครองประจำวันเกิด หากจะกล่าวถึงพญานาค สิ่งแรกที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือ เวลาที่เราไปทำบุญที่วัด หรือไปสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา ก็มักจะพบเห็น รูปปั้นพญานาค หรือบันไดพญานาค ซึ่งความหมายที่แฝงไว้ก็คือ สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ และความอุดมสมบูรณ์ กล่าวถึงองค์พญานาคนั้น คือสัตว์เทพในตำนาน มีลักษณะคล้ายงู ขนาดใหญ่ที่มีหงอน แต่ตามลำตัวจะมีเกล็ด เหมือนปลา จะมีหลายสี แตกต่างกันไปตามตระกูลและบุญบารมี โดยโบราณกล่าวไว้ว่า พญานาคบางตน มีฤทธิ์มาก สามารถที่จะแปลงกายเป็นมนุษย์ และสัตว์ต่างๆได้ มีอิทธิฤทธิ์อื่นๆอีกมากมาย ว่ากันว่าพญานาคนั้น มีพิษมากถึง หกสิบสี่ ชนิด ทุกๆ สิบห้า วัน พญานาคจะต้องมาคายพิษทิ้ง หากไม่คายพิษทิ้ง พิษนั้นจะย้อนเข้าหาตัว อีกทั้งยังพบว่าบางตนนั้นต้องอ้าปากอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะระบายความร้อน จากพิษที่อยู่ในร่างกายนั่นเอง พญานาคเมื่อสิ้นอายุไขหากแปลงร่างอยู่ก็จะกลับมาสู่ร่างเดิม แต่ถ้าหากเป็นพญานาคที่มีบารมีสูง หรืออยู่ในตระกูลสูง ก็มักจะแตกดับสลายไปในทันที ส่วนตนที่บางครั้ง จะขดตัวเป็นบัลลังก์ก็จะเรียกว่านาคบัลลังก์ บางตนนอนตายเหยียดยาว กายร่างเป็นหิน ดังที่พบเจอในถ้ำลึก หรือใต้แม่น้ำใหญ่ ก็คาดการณ์ได้ว่าเป็นร่างของพญานาค ที่สิ้นอายุไขแล้วกลายเป็นหิน ในพระไตรปิฎกเล่าว่า พญานาคนั้นมักจะแปลงกายมาเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะมาขอบวชเป็นพระ เพราะว่าเกลียดการที่จะมากำเนิดเป็นนาค จึงคิดวิธีหลุดพ้นจากการที่ตนต้องกำเนิดเกิดมาเป็นนาค ครั้นเมื่อความจริงถูกเปิดเผย พระพุทธเจ้าจึงได้ประทานพรให้นาคว่า พวกเจ้าเป็นนาคมีความไม่งดงามในธรรมพระวินัยนี้เป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าจึงให้นาคสึกออกจากการเป็นพระ นาคจึงเสียใจเป็นอย่างมาก และน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าตนเองนั้นไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ จึงขอร้องให้เรียก ผู้ที่จะบวชเป็นพระว่านาค เพื่อที่จะรำลึกถึงตน และชื่อของตนจะได้ปรากฏอยู่ชั่วกาลนาน จึงเป็นที่มาของคำว่านาคหรือบวชนาค ดังนั้น เวลาท่านไปงานพิธีบุญ งานบุญ งานทอดพระป่า หรืองานสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะงานบวช เมื่อพิธีอุปสมบทเสร็จแล้ว ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน บุญกุศลให้แก่พญานาคราช ทำแบบนี้จะถือได้ว่าได้ถวายบุญแก่ท่าน หรือแม้แต่การใส่บาตรตอนเช้า ก็ขอให้ท่านได้อุทิศกุศลเหล่านี้ให้แก่พญานาคราช ด้วยการกรวดน้ำและรำลึกถึงท่าน ก็นับว่าเป็นการทำบุญที่สัมพันธ์กันแล้ว พญานาคราชนั้นเป็นเจ้าแห่งบาดาล และเป็นราชาผู้ปกครองนาคทั้งหลาย ถือว่าเป็นเทพที่มีทั้งพลัง อำนาจ และทรัพย์สมบัติมาก พญานาคราชจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ทรัพย์สิน และมากด้วยบุญบารมี หากผู้ใดใฝ่หาความสำเร็จในชีวิต ทั้งอาชีพ การงาน การเงิน โชคลาภ จึงต้องบูชาพญานาคราช สำหรับเคล็ดลับในการบูชาพญานาคราช ให้ชีวิตมีความรุ่งเรือง ให้ทำดังนี้ ให้บูชาพญานาคราช ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำ นำรูปหรือรูปปั้นของพญานาคที่ตนเองบูชา มาแช่น้ำ พรมด้วยน้ำ หรือทาด้วยน้ำมันจันหอม ถวายผลไม้ เช่น กล้วย มะพร้าว ส้ม แอปเปิ้ล เป็นต้น แต่มีข้อแม้ ห้ามถวายเนื้อสัตว์ บูชาด้วยดอกไม้สีขาว ที่มีกลิ่นหอม อย่างเช่นดอกมะลิ นั่งสมาธิ สวดมนต์ อุทิศบุญกุศล สวดคาถา และอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรม และสำหรับพญานาคราชผู้คุ้มครองประจำวันเกิด มีทั้งหมดแปดองค์ ดังนี้ พญาภุชงค์นาคราช เป็นพญานาคราชประจำตัวของคนที่เกิดวันจันทร์ พญานาคราชประจำวันเกิดของคนวันจันทร์ก็คือพญาภุชงค์นาคราช เป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวะ อยู่ในตระกูลวิรุณปักษ์ ส่วนใหญ่จะมาปรากฏให้เห็นในปางหนึ่งเศียรและเจ็ดเศียร มีรูปร่างงาม และมีอุปนิสัยตรงไปตรงมา คนที่เกิดวันจันทร์สามารถเดินทางไปสักการะพญานาคราชภุชงค์นาคราช ได้ที่แก่งกระเบา ตำบลปงขาม อำเภอหวานใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร พญาสุวรรณนาคราช พญานาคประจำตัวของคนที่เกิดวันอังคาร พญานาคราชประจำวันเกิดของคนวันอังคารก็คือ พญาสุวรรณนาคราช เป็นพญานาคราช ที่มีกายสีทอง ตามตำนานเชื่อกันว่า พญาสุวรรณนาคราชนั้น มีนิสัยดุร้าย แม้พระศิวะมาปราบเองก็ไม่อาจห้ามได้ องค์พระพุทธเจ้าจึงได้มาโปรดในที่สุด หากสนใจจะเดินทางไปสักการะพญาสุวรรณนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคประจำวันของคนที่เกิดวันอังคาร สามารถไปสักการะได้ที่วัดศรีพันต้น ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน พญาศรีสุทโธนาคราช เป็นพญานาคราช ประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน พญานาคราชประจำวันเกิด ของคนวันพุธกลางวันก็คือ พญาศรีสุทโธนาคราช เป็นพญานาคราช ที่มีกายสีเขียวมรกต และ มีเศียรสีทองเก้าเศียร เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม และรักษาศีลอยู่เสมอ หากผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันมีโอกาสก็ควรที่จะไปสักการะบูชาพญานาค ประจำวันเกิดที่วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง ตำบลบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พญาศรีมุกดา มหามุนี นิลปานมหานาคราช เป็นพญานาคประจำตัว ของคนเกิดวันพุธกลางคืน พญานาคราชประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือ พญาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราช หรือปู่ศรีมุกดา เป็นพญานาคที่มีร่างกายสีฟ้า มีความสง่างามและน่าเกรงขาม มีการสร้างรูปปั้นพญาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราช ตามความเชื่อและศรัทธา ตั้งเอาไว้ที่ จังหวัดมุกดาหาร อยู่ท่ามกลางทิวทัศน์ป่าไม้ที่สวยงาม และหันหน้าหาแม่น้ำโขง สามารถเดินไปเยี่ยมชมและบูชาได้ที่ วัดพระพุทธบาทภูมโนลม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร พญาศรีสัตตนาคราช พญานาคประจำตัวของคนเกิดวันพฤหัสบดี พญานาคประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็คือ พญาศรีสัตตนาคราช เป็นราชาแห่งพญานาคแม่น้ำโขงฝั่งลาว เป็นพญานาค ที่มีเศียรเจ็ดเศียร มีความใกล้ชิดพระพุทธเจ้าและศาสนาพุทธมาอย่างยาวนาน เป็นหนึ่งในพญานาคราช ที่มีคนเลื่อมใสมาก ทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน หากจะต้องไปสักการะบูชา สามารถเดินทางไปที่ลานศรีสัตตนาคราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม พญาธนมูลนาคราช พญานาคประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือ พญาธนมูลนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคราชผู้ปกครองเมืองบาดาล แห่งแม่น้ำมูล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ และมีบริวารมาก หากต้องสักการะบูชาพญานาคราชประจำวันเกิดของคนวันศุกร์ สามารถไปสักการะได้ที่ วัดป่าปากโดม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พญามุจลินนาคราช พญานาคประจำตัวของคนที่เกิดวันเสาร์ สำหรับพญานาคประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์ ก็คือพญามุจลินนาคราช เป็นพญานาค ผู้ที่มีอานุภาพมาก และเป็นผู้ที่แผ่พังพาด ปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝนขณะบำเพ็ญเพียรที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ผู้ที่เลื่อมใสในพญามุลินมหานาคราช สามารถเดินทางไปสักการะได้ที่ วัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พญาอนันตนาคราช พญานาคประจำตัวของคนเกิดวันอาทิตย์ พญานาคประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือ พญาอนันตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคราชที่เป็นราชาแห่งนาค ในเกษียรสมุทร เป็นพญานาคราชผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่มีเศียรถึง หนึ่งพัน เศียร ผู้ที่สนใจที่จะเดินทางไปสักการะพญาอนันตนาคราช สามารถเดินทางไปสักการะได้ที่ วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาย อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา และทั้งนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า ท่านที่เกิดวันเสาร์จะมีความใกล้ชิดกับพญานาคมากที่สุด ดังที่จะเห็นได้ว่าพระประจำวันเกิดเป็นพระปางนาคปก รวมไปถึงคนที่เกิดมีความสัมพันธ์กับเลขเจ็ดเช่น เกิดวันขึ้น หรือแรมเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด และเป็นคนที่เกิดในราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีกัน และราศีพิจิก จะเป็นคนที่มีดวงดี มีบารมีขององค์นาคราชคุ้มครองอยู่ แถมท่านยังประทานทั้งเรื่องเงิน งาน บารมี และความสุขให้อีกด้วย ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ และหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นสร้างกุศล เพื่อหนุนนำให้ทุกท่านเกิดสิริมงคลในชีวิต ช่องของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับฟัง และขอให้ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปดีๆออกมาอีก ขอขอบคุณ